จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลบ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีตุลค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ โดยลินขออนุญาตชาวราศีตุลทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ และบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปถือซะเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลบ้างค่ะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มองว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีตุลเหมือนมีความกังวลใจนะคะ มีความไม่มั่นใจในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ เหมือนแบบ 50-50 นะ มีความโลเล มีความคิดเยอะนะคะ เหมือนมีปัญหาที่จะให้คุณแก้ เหมือนรอให้คุณน่ะไปแก้ แต่คุณรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าตัดสินใจแบบรีบร้อน มันจะทำให้คุณเหนื่อยอึดอัดใจนะ คุณก็จะนิ่ง คุณก็จะพยายามเหมือนทำใจ พยายามแบบบางอย่างที่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็จะปล่อยมันไปนะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ พยายามใช้เหตุผลนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณ เหมือนรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณต้องใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหานะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะยากหรือว่ามันจะนานมากกว่าเดิมในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ การงานค่ะ คือมองว่าอาจจะมีการที่ถูกครอบงำอำนาจ หรือถูกทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้ไม่เต็มที่อะ แต่มองว่าพลังงานของคุณยังดีอยู่นะคะ คุณสู้กับอำนาจมืด หรือว่าพลังงานที่คุณมองไม่เห็นที่มันทำให้คุณเหนื่อยอึดอัดใจเหมือนถูกครอบงำอะ แต่คุณบอกไม่เป็นไรช่างมัน อันไหนยอมได้ก็จะยอมนะคะ คุณพยายาม ที่จะ ผ่านมันไปให้ได้นะ แม้ว่าจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ เป็นไพ่ที่มีโอกาสได้รับ เงินก้อนโตนะคะ มีโชคลาภ มีเงินทองเข้ามานะ พอได้รับแล้วเนี่ยให้ระวังนะคะ เดี๋ยวมีคนเข้ามาตีสนิท มีคนเข้ามาชวน หรือว่าขอ หรือว่ามา ขอยืม แล้วก็อาจจะไม่ได้คืนนะคะ ให้ระวังนะ มีคน จ้องมองเงินคุณอยู่นะคะ ต่อไปความรักนะ ซึ่งเราแยกกันเป็นคนโสดกับคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มาดูที่คนโสดกันก่อนค่ะ คนโสดถามว่ามีคนเข้ามาไหมไอรินมองว่า มีการพูดคุยกันตกลงกันแบบดีขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมามาหายหาย แล้วก็ช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามามาหายหายพอได้แล้วนะ หรือว่าแบบบางครั้งคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คุยกันแบบคนละภาษานะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือเขาคนนี้หรือตัวคุณเองก็ได้นะ ที่มีเป้าหมายมีในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยใครที่มีคนคุยนะคะ อาจจะเหมือนขอจบหรือว่ายุติความสัมพันธ์ หรืออาจจะพักนะ คือไอรินมองว่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณมีคนคุยแล้วยังไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นสถานะของการหยุดพักเพื่อดูแลรักษาใจตัวเอง หรือรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์กันก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยแนะนำคนโสดด้วยค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าควรทำอย่างไรดีคะกับสถานการณ์นี้ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะบอกว่าตอนนี้ให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความสุข แล้วก็มั่นคงด้วยตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณเชื่อค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณมองโลกในแง่ดีนะ กฎแรงดึงดูดนะคะ จะสามารถทำให้คุณได้รับสิ่งนั้น ตอนนี้ต้องการมากๆ คือถ้าคุณมีศรัทธา มีศรัทธาคือคุณเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น และคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเหมาะสมกับความรักที่ดี คุณก็จะเจอ ถ้าคุณเชื่อว่ามีคนดีๆรอคุณอยู่ คุณก็จะได้เจอเช่นเดียวกันนะคะ If you believe นะคะ มีศรัทธา มีความเชื่อ แล้วต้องเชื่อในด้านดีนะ เพราะถ้าคุณเชื่อแบบไหน คุณจะได้แบบนั้นนะคะ กฎแรงดึงดูดจะทำงานกับชาวราศีตุลสำหรับคนโสดนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก และก็มีสุขภาพที่ดี ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะ สวัสดีค่ะมาดูกันที่พลังงานของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วกันบ้างนะคะ พลังงานภาพรวมคือ judgment ค่ะ เพราะฉะนั้นมองว่าสำหรับความลับของคุณนะคะกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะ แล้วคุณรอเคลียร์กันอยู่นะคะคำตอบหรือว่าสิ่งที่คุณอยากรู้ สิ่งที่คุณอยากที่จะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะมองว่าทุกอย่างกำลังจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้ว่าตอนนี้คุณจะมีความกังวลใจ มีความสับสนกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีความอึดอัดใจ แล้วก็บางคนท้อแล้วนะ ที่จะไปต่อนะคะ รู้สึกว่าควรจะพัก แต่ว่าในความคิดของคุณ คุณก็ยังอยากที่จะดูแลเขาอยู่อะ คุณอยากเอาใจใส่เขา คุณอยากที่จะทำอะไรดีๆเพื่อเขาอยู่นะ มันมีความคิดหลาย ๆ อย่างในตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเคยโดนกระทำมาบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ก็เลยทำให้คุณ พร้อมที่จะต่อสู้กับเขาไม่ยอมเขาง่าย ๆ นะคะ ลึก ๆ ของคุณเหมือนแบบมีสองเสียงในตัวคุณเองนะคะ เขาเนี่ยมองว่าที่คุณไม่ยอมเขาแบบนี้ เพราะว่าคุณอาจจะมีใครอยู่ในใจหรือเปล่า คุณอาจจะมีใครในความสัมพันธ์หรือเปล่า เขาก็เลยดู เหมือนเป็นคนที่แสดงออก น้อยกว่าความคิดที่เขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขา เป็นห่วงแล้วก็รักคุณต้องการให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี แต่เขาแสดงออกแบบ ไม่อ่อนโยนเท่ากับความคิดที่เขาอยากจะทำด้วยซ้ำนะคะไอรินมองแบบนั้นนะ ทั้งพระราชาถือดาบขึ้น ราชินีถือดาบขึ้นนะคะ คือด้วยความที่ไอรินมองว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะ อาจจะมีอีโก้ทั้งคู่ มีความไม่ค่อยยอมกันทั้งคู่ และก็รู้สึกว่า คุณมองเขาอะ คล้ายๆกับที่เขามองคุณ คุณมองว่า เขาอาจจะมีคนอื่นเหมือนกัน เขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ เขาเลยค่อนข้างเมินเฉย ไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าที่ควรนะ มองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกกระทำมา เขาถูกการไม่ take care ไม่สนใจ ก็เลยทำให้เขาแข็งกระด้างแบบที่คุณกำลังเจออยู่นะคะ และเขาจะบอกคุณว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเหงา แล้วเขาต้องการอะไรบ้างจากคุณค่ะ ไอรินมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ ที่เขาจะบอกว่าเขาต้องการอะไรจากคุณบ้าง แล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ และพอคุณรับฟังแล้วเนี่ย ไอรินมองว่าคุณจะ ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นค่ะ 6 ไม้เท้าเป็นพลังงานของการประกาศชัยชนะ รู้สึกว่าโอเค mission complete ละ การที่คุณกับเขา ไม่ลงรอยกันหรือว่าเข้าใจผิดกันนะคะ คุณจะเหมือนให้ความยุติธรรมกับเขาอะโอเค ถ้าเขาพยายามยอมคุณละ คุณโอเคในจุดนี้ละ คุณก็จะใส่ใจเขามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ มาดูไพ่แนะนำจากองค์พ่อพระพิฆเนศกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยมีความซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยกล้าที่จะรัก อย่ากังวลใจอะไรไปเลยนะคะ คุณมีความสามารถที่จะรัก แล้วคุณก็ ต้องยอมรับตัวตนของคุณให้ได้ก่อนนะคะ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้รู้จักกับอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็น ตัวคุณเองในเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้น หรือตัวเขาเองนะคะ ในเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้น ไอรินมองว่า คุณจะได้สิ่งใหม่ๆนะที่ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยคุณอยู่นะคะแต่คุณเนี่ยต้องปล่อยความกลัวออกไปค่ะ คุณจะต้องทำตามหัวใจที่เรียกร้องของคุณนะคะ บางคนอาจจะได้บ้านใหม่รักใหม่หรือว่ารถคันใหม่นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นและนี่ก็เป็นพลังงานดีๆของชาวราศีตุลนะคะอย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะ